สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พอดีรถน้ำผ่านมานะคะ ก็เลยได้ซื้อน้ำให้เด็กๆนะคะ วันนี้นะคะ ซื้อน้ำเทไว้ให้เด็กๆเมื่อเช้าเด็กๆก็กินอาหาร มากินกันครบเลยนะคะ เมื่อเช้านี้ อากาศวันนี้ก็ยังเป็นอากาศดีอยู่นะคะ ไม่มีฝนแต่ว่าก็เป็นแบบ เป็นครึ้มๆนะคะ แต่ก็มีอบอ้าวอยู่บ้างนะคะ ไม่ได้แบบหนาวอะไรนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันที่ ปิดเทอมนะคะ ปิดเทอมให้อาหารดูแลเด็กๆนะคะ อันนี้แม่จำปา ส่วนเรื่องทำหมันของชายเย็นนั้นนะคะ เดี๋ยวนุกจะต้องไปถามเจ้าของเขาดูก่อนนะคะ ตัวนุกเองไม่กล้าไปถามโดยตรงหรอกนะคะ ถึงจะบ้านติดกัน นุกว่าจะถามลูกชายเขาว่าให้ไปถามแม่ดูซิว่าจะเอาชาเย็นไปทำหมัน จะให้เอาไปทำไหมนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขาก็เห็นเรียกชาเย็นไปกินข้าวบ่อยนะคะ เดี๋ยวนี้แล้วก็เรียกชาเย็นไปนอนบ้านบ่อย นุกก็เลยคิดว่า ถ้าเราทำไปโดยพลการ ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา ชาเย็นไม่ฟื้นหรือชาเย็นเป็นอะไรขึ้นมา ทุกอย่างการวางยามันเกิดการผิดพลาดได้นะคะ นุก ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ สมมุตินะคะ แล้วเราจะเดือดร้อนนะคะ เขาจะโทษเรานะคะ ก็แสดงว่าชาเย็นนี่เจ้าของเขายังเรียกหาอยู่นะคะ แต่เขาก็มานี่ด้วยค่ะ เขาอยู่สองบ้านนะคะ เขาก็มานี่ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เขาก็เคยอยู่นี่ตั้งแต่เด็กนะคะ เขาก็อยู่กับบัวขาว แล้วก็มีสมาชิกมาเพิ่มเนี่ยค่ะ นี่นุกก็แจ้งเพื่อทราบนะคะ แจ้งเพื่อทราบไม่ใช่ว่านุกเฉย นุกนิ่ง นุกเฉยนะคะ ไม่ใช่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า อุ้ย นี่ 3 ตัวนี้ มาเวลาเดิมค่ะ มากินอาหาร มากินอาหารที่นี่มีความรักความเมตตา มีอาหารจากท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เมตตานะคะ เด็กๆรู้สึกสัมผัสได้ถึงความปลอดภัย ความอบอุ่นนะคะ ไม่งั้นพวกเขาไม่เข้ามานะคะ นุกเชื่อเลยว่าพวกเขา จะไม่เข้ามา ถ้าพวกเขามีเซนส์นะคะ ถ้าพวกเขารู้ว่าที่ไหนไม่น่ามา มีอันตราย เขาก็จะไม่มา จริงๆหมาก็เข้ามาอยู่ค่ะ หมาเขาเห็นหมาเขาก็กลัวเป็นปกติ ระวังตัวเป็นปกติ มาในบ้านเนี่ยค่ะ แต่ว่า ก็ยังไม่มีว่ากัดแมว มีแต่แบบหยอกแล้วก็กวน แล้วก็ อย่างพวก เจ้าส้มเจ้าเทาเนี่ย แม่เปิดเงี้ย เขาก็ไม่ได้ชอบหมานะ เขาก็ไม่ได้คุ้นชินกันนะคะ อันนี้นุกก็แจ้งให้ทราบเรื่องชาเย็นไปแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แม่น้อยเขาเป็นแบบ แผลชาเย็นนี่ ไม่ใช่ แผลของเจ้าส้มนี่แห้งแล้วนะคะ ไม่อักเสบแห้งแล้ว ยุบแล้วก็ไม่มีน้ำหนองไหลแล้วนะคะ คือมัน แมวเขาก็ รักษาแผลของเขาเหมือนเขาเลียแผล <laughs> นุกก็ไม่รู้นะโบราณเขาว่าเนาะ ว่าน้ำลายสัตว์มันเป็นยาอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้พ่อสลิด แต่ว่านุกก็ให้เขาได้กินยาอยู่นะคะเจ้าส้มนะคะ พ่อสลิดกับ สีเทานะคะโอ้โห พร้อมๆแบบนี้นะคะจะซื้อยาถ่ายพยาธิมาให้กินนุกคิดว่านุกป้อนเขาได้นะคะนุกก็อยาก ถ่ายพยาธิให้พวกเขานะคะรับรองว่าพวกเขายังเกิดมายังไม่เคยถ่ายพยาธิแน่นอนนะคะสีเทาแล้วก็ ส้มเนี่ย สลิดเนี่ย นี่ก็เด็กๆในกรงนะคะเด็กๆในกรง ข้างบ้านเดี๋ยวถึงนุกเทไว้ให้เยอะเท่าไหร่ ตัวนึงอิ่มแล้วเขาก็ออกไปเดี๋ยวตัวนึงก็เข้ามากินเขาก็กินอยู่เรื่อยนะคะเขาก็กินอยู่เรื่อยนะคะอาหาร นุกจะไม่เทแบบหลายๆชามเพราะว่าขนแมวร่วงใส่นะคะขนแมวร่วงใส่ ก็เทอย่างเงี้ยค่ะเทแล้วก็เดี๋ยวเขาอิ่มแล้วเขาก็ไปเดี๋ยวตัวอื่นก็เข้ามากินอย่างเงี้ยค่ะ ให้อาหารเขาเช้าเย็นนะคะเช้าเย็น นี่ชบา ก็กินอาหารแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เริ่มกินอาหารแล้วจากวันนั้นเห็นเขานอนซึมวันหนึ่งนะคะนุกก็ใจไม่ดีนะคะใจไม่ดี นุกก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ทำไงดี ก็คุณนาก็ให้ ไปซื้อยามาให้เขาแล้วก็ นุกก็คิดขึ้นมาได้ว่าต้องมีไผ่เงินนุกก็เลยไปซื้อไผ่เงินนั่นแหละค่ะซื้อไผ่เงินอันนี้แม่ตุ้มนะคะแม่ตุ้มมากินทีหลังเพื่อน ก็เลยซื้อไผ่เงินมาที่ว่ากอใหญ่ๆ3กอนะคิดว่าอยากให้เขากินนะคะอยากให้เขากินก็ปรากฏว่าเขาก็ดีขึ้นนะคะเขาก็ดีขึ้นกัน ดูเจ้าส้มนะคะไม่รู้เขากลัวอะไรดูท่านั่งโอ้ยสังเกตสังกาอะไรนะ ดู โอ้ยน่ารักแท้ เหมือนกาฟิลเลยเนี่ยดูหน้าตาเขานะคะไม่เหมือนใครนะคะอันนี้ก็
เจ้ามะขามน้อย
เจ้ามะขามน้อยนะคะมะขามน้อย
เจ้ามะขามกับเจ้าสายฟ้าทำอะไรลูก
ถึงนุกจะพาชาเย็นไปทำหมันมันก็ยังค่าใช้จ่ายยังไม่ครบอยู่ดีนะคะ นุกก็ต้องลงชุมชนขอความเมตตาอีกอยู่เหมือนเดิมนะคะ มันก็เลยจะทำอะไรปุบปับก็ยังไม่ได้นะคะตอนนี้มาปรึกษาทุกๆท่านถามทุกท่านดูก่อนนะคะ จริงๆแล้วก็โอ้ยหล่อจังเลยนี่เจ้าสายทานเนี่ย แม่น้อยเขาก็มีปัญหาของเขานะคะช่วงนี้เขาก็ยุ่งนะคะมีปัญหาของเขาหนักเหมือนกันนะคะ นุกก็ไม่ ขอเอ่ยนะคะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะแต่เขากำลังมีปัญหาค่ะก็บอกพูดแค่นี้นะคะ ก็ได้เอาไผ่เงินมาให้เด็กๆกินนะคะข้างในบ้านนี่เป็นยังไงกัน กินแล้วก็พากันสำรอกโหหน้าที่ของแม่ก็ต้องทำความสะอาดนะคะ เนี่ยกินเข้าไปเลยกินกินกินลูกกิน สำหรับคลิปนี้นุกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ